เอาล่ะวันนี้เราได้แบบ ได้การ request เข้ามานะครับ ก็คือคอมเมนต์เข้ามาว่าเอออยากให้ผมไปไปอะไรเนี่ยใส่กับดักหมีเนี่ยใส่บอสให้หน่อยว่ามันจะคุ้มไหมนะครับ ถ้าเป็นบอสนักขุดเหมืองเนี่ยไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มผมก็จะไม่ลงคลิปนี้ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นแบบว่าเจออ่าส่วนมากเป็นไม่ได้เจอนักขุดเหมือง ส่วนมากเจอ อ่าคนขายเนื้อนะครับ เอาล่ะเรามาถึงแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือวางถุนระเบิดเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ คือ คือจิตใจเนี่ยจะไม่ไม่ห่างหายกันหน่อยเหรอ กับ กับระเบิดนี่นะ เอาล่ะเราต้องเข้าไปด้านในนะครับ ด้านนอกยังไม่ต้องด้านในก่อน ระวังโดนลุมนะฮะ อือหือ ไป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  คือเมื่อกี้ตายเลยนะ แต่ว่ามีเครื่องฟื้นชีวิตครับ คือไม่นะ ในฆ่าฉันเหรอเนี่ย โอ้โห พวก เอาล่ะ ครั้งนี้เป็นการเอาจริงแล้ว พวก เอาล่ะ มันจบแล้วจะพวกเด็กน้อย เตรียมตัวตายได้เลย โอ้ นั่นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเหรอเนี่ย เอาล่ะ เราเข้าประเด็นของคลิปนี้กันดีกว่า อย่ารอนานเลย ต้องวางกับดักให้ห่างๆกันหน่อย แล้วก็วางแบบในมุมซ้ายมุมขวาบ้าง แต่ว่าอย่าอย่าไปชิดกำแพงมากเกินไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่เหยียบนะครับ คือลากยาวหมดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะจะเหยียบหรือเปล่านะ คือกับดักมันเยอะมากนะครับ ต้องค่อยๆไปนะกับดักไม่ธรรมดา แล้วเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่าเออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีตัวที่รู้ตัวแล้ว เสียงปืนแรงเกินไป อ่า เสียงปืนแรงเกินไป เดี๋ยวต้องเอาลงก่อน ไม่รู้ว่าเอาไปเอาขึ้นตอนไหนนะ ระเบิดครั้งแรกก็น่าจะคุ้มแล้วล่ะ เพราะว่ามันมันก็ตายไปหลายตัวอยู่นะ เอาล่ะ เราเข้าไปดูดีกว่าว่าบอสวันนี้คืออะไร โอ้ ขอให้มีรังเถอะนะ มีรังไหม มีรังไหม yes มีรังนะครับ มีรังเลย เอาล่ะ เอาค้อน ค้อน ค้อนตอกตะปูนี่ไป เข้าทีละสามนะครับ อ่า น้องหมาตีช่วยอยู่ อ่า ไหนดูซิ อู้ ครั้งนี้ก็มีคาตานะหรือว่ายาเนี่ย ยาสิบอัน เอามาเลย ยาสิบอัน ไม่ใช่บอส ตื่นขึ้นมาเลย บอสแน่ๆห้องนี้ อ่า คนขายเนื้อ อ่า เอาล่ะ ความคุ้มค่าเนี่ยมันจะอยู่ในท้ายเกมนี่แหละครับ เตรียมปืนของเราเอาไว้ก็คือไม่ต้อง ของผมเนี่ยไม่ได้มีทักษะแบบว่าเข้าไปด้านในแล้วก็เข้าไปยิงอะไรนะ ยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้มอะไรพวกนี้ คือผมไม่ได้มีทักษะแบบนั้นนะครับ ก็คือแบบ ใช้ปืนเนี่ยผมไม่เก่งใช้ปืนมากสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเออผมเก่งล่อก็จริง แต่ว่าผมแบบใช้ปืนแบบว่าเออไม่ค่อยแบบเก่งสักเท่าไหร่แล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ปืนเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะ วันนี้เราได้รับการ request มาแล้ว คือเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม คือ คือบอสตัวนี้ใช้ไม่ได้ผลนะครับ อย่าอย่าไปห่วงไปเลยครับ บอสตัวอื่นก็ใช้ไม่ได้ครับ สรุปคือคลิปนี้ ล้มเหลว อย่าอย่าไปลองกับนักนักขุดเหมืองเลยครับ ผมลองมาแล้วครับนักขุดเหมือง แต่ว่าไม่รู้ว่าเออทำได้หรือเปล่านะ แต่ว่าคลิปนี้ได้เผยแล้วว่า ทำไม่ได้นะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่า เอ้ยทำไมมันมัน มันลุกขึ้นแล้วมันไม่มาฮะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าถ้าสตันเนี่ยมันก็สตันนานอยู่นะ เห็นไหมครับ จนตายเลย คือคือถ้าสตันเนี่ยแล้วก็แบบโจมตีไปก็อาจจะถึงตายได้นะครับ เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยตีแรงแล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับ มีอาวุธที่ครบครันมากนะผู้เล่น ปกติแล้วบอสเนี่ยส่วนมากใช้ไม่ได้ผลนะครับ แต่ว่า ผมก็แบบว่าเออด้วยความที่มันเป็นบอสแบบว่าตัวอ้วนไงนะครับ ไม่เหมือนกับตัวใหญ่นะครับ ก็ไม่น่าไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งนะครับ หนึ่งผมคิดว่าแม่มดก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลองที่ป่าแม่มดด้วยนะ อืม ให้เขาตีไปก่อน โอ้โห เกินไป จะ คือคือตัวนั้นน่ะปิวเลยนะครับ คือไม่ได้ขยับเขยื้อนเลย คือโดนเข้าไปนัดหนึ่งก็คือโดนฆ่าเลย เข้าตรงนี้ โอ้โห ต้องค่อยๆ นั่นแหละ โอ้ย ไม่ทันแน่นอนครับ ไม่ทันแน่นอน โอ้โห นักจู่โจมของเรานะครับ โป๊เลยนะครับ คือ คือแต่งตัวล่อนจ้อนเลยตอนนี้ เฮ้ย ล่อนจ้อนไม่ได้นานหรอก กล่องเยเนซิสเลยเนี่ย ก็คือไม่ได้เจอกล่องดีๆเลย คือ คือ คือกล่องเกลือทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือมี เนี่ย น้ำมันเนี่ยผมจะเอาไปทำไมนะครับ ส่วนกระปุกเกียร์ เอ ที วี เนี่ยโอกาส drop มันน้อย น้อยมากครับ บางทีเปิดไปเนี่ยเจอแบบนี้ผมก็เออไม่ค่อย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มัน มันเขียนว่าอะไรเนี่ย มอเตอร์น้ำมัน เนี่ย ยาเนี่ยมันมีไม่ให้เยอะนะครับ เครื่องหมายบวกเนี่ยมันไม่ได้มียาเยอะนะ แต่ว่ามันมีปืน ปืนลูกโม่กับอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ เอาตัวนี้เลยเจนนะครับ ถ้าจะเอาปืนก็เอาให้แบบคุ้มๆไปเลยครับ เอารุ่นเทพไปเลย เยเนซิสหนึ่ง แล้วก็ อ่ะ นี่ โอเค อ่ะ ห้าชุดเกาะ ถ้าจะเอาปืนก็เอาแบบคุ้มๆไปเลยแล้วกัน หมดปัญหาเรื่องสาหร่ายเลยนะครับ ก็คือสาหร่ายเนี่ย แท่งปฏิกิริยาก็คือให้มาเยอะมากนะครับแปดอันก็เพียงพอ เพียงพอสำหรับทุกอย่างแน่ สองแปดสิบหก สองแปดสิบหก แปลว่า เฮ้ย มันก็ มันก็บรรเทาได้อยู่นะ เออ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้ผลนะครับ ใครที่จะไปทำเนี่ย อย่าไปทำเลยนะครับ คือ เราวางแค่อันเดียวไม่ได้หรอกนะครับ ก็เหมือนผมเนี่ยตะกะของเราก็คือว่าเรามีความโลภนะครับ ก็ถ้าไม่มีใครมีความโลภก็น่าจะไม่ใช้อ่ะ เขาก็บอกว่า เออ ไม่มีความโลภใช่ไหม ก็คือ เออ บอสทุกตัวเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ก็ตามนั้นนะครับ ส่วนของผมนี่ก็คือแบบว่าได้รับรีการ request มานะว่า เออ ให้มาลองให้หน่อยนะครับ เป็นทัวร์ให้ให้หน่อย เดี๋ยว เออ ผมก็ลองให้แล้วนะครับ คือ ไม่ได้ผลเว้ยนะครับ เอาลองเป็นแบบว่าตัวใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นท่อระบายน้ำเนี่ยมันจะมีตัวที่แบบตีแรงๆอยู่นะครับ เอา เอาตัวนี้ไปเลยนะครับ เอาตัวนี้ไปลงที่นั่นอาจจะคุ้มกว่าที่นี่แน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย